นี่นะคะกลับจากวัดนะคะ กลับจากวัดมาก็มากินนี่เลยค่ะ ผัดเส้นนะคะ หรือว่าผัดซีอิ๊วนะคะนะคะ คุณแม่ผัดนะคะ ฝีมือคุณแม่นะคะแซ่บๆนะคะ ก็จะมีใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็มีผักชงผักชีอะไรอย่างนี้นะคะ เราใส่นะคะ แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็หมูสับนะคะ เราไม่ได้ใส่ไข่แล้วก็ไม่ได้ใส่คะน้านะคะ เรามีวัตถุดิบแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นนะคะนะครับเช้าๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูคุณแม่นะคะ คุณแม่ปลอกอ่าปอกมันนะคะอ่าคุริโคกาเนะนะคะ ที่ทัดดาวเคยอ่ะรีวิวให้ดูนะคะ ที่แปลงที่ปลูกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เชื่อม
มันนะคะเนี่ยค่ะ ที่ทัดดาวเคยไปถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ก็ขูดมานะคะ
มันใหญ่เลยนะมันไม่มันไม่เน่าเลยดีมันไม่เป็นแมงเลยเลยจะ
เนี่ยหัวโตๆเลยนะคะ มันอ่ะ มันหวานญี่ปุ่นหรือว่าหรือเรียกว่ามันอ่ะ
ต้ม เราจะเชื่อมต้มแล้วก็เชื่อมไว้กินกัน
คุริโคกาเนะ เนี่ยค่ะคุริโคกาเนะนะคะ
งามเลย
แบบว่าอร่อยมากเลยนะคะก็กำลังปลูก
ไปดูปลามันเนี่ยนะไปถ่ายให้เขาดูต้นมันน่ะดูต้นมันน่ะอยู่บนภู
ไปดูแล้ว ไหนลองพูดสิ คุริโคกาเนะ พูดสิ พูดเป็นไหม
นี่นี่ให้เพื่อนดูต้นมันเลย
เขาไม่ได้ดูดูต้น
แต่นั้นเลยก็ดูหัวเลยก็ดูหัวก็ดูต้นก็คือกันนั่นแหละ
บอก ก็บอกให้แม่พูดชื่อมัน
แต่จะดูหัวมันก็นี่เนี่ยหัวมันเนี่ยหัวมันเนี่ย
เนี่ยค่ะ อันนี้ปลอกแล้วนะคะ
อันนั้นปอกแล้วเดี๋ยวจะไปต้มแล้วก็จะไปเชื่อมทำหวาน
แต่ว่า ก็จะเอาไปต้มนะคะ แล้วก็จะเอาไปเชื่อมทำหวานนะคะ ใครที่อยากดูตอนตอนเชื่อมนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะ
มีเงินก็ซื้อกะทิราด มีเงินก็ซื้อกะทิราด
คอยดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะนะคะ ก็จะเอาไปเชื่อมนะคะ แล้วก็จะราดด้วยกะทินะคะเนี่ยค่ะ
มีเงินก็ซื้อกะทิราด
แปลงที่ทัดดาวเคยไปรีวิวให้ดูนะคะนะคะ หัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันหวานญี่ปุ่นหรือว่าอ่ามัน
มันมันอร่อย
คุริโคกาเนะนะคะ นี่ค่ะกำลังปลอกนะคะ ลองพูดสิชื่อมัน คุริ
คือมัน
มันชื่อมันคุริโคกาเนะ
มันไม่ใช่
ลองเรียกสิ นี่ค่ะ นางเอกก็กำลังปอกมันนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเอาไปเชื่อมนะคะเชื่อมแล้วก็
เออไปเชื่อมน้ำตาล
เชื่อมน้ำตาล กะทิกล่องใหญ่หมดแล้วเหรอ
เนื้อใหญ่
ฮะ กะทิกล่องใหญ่หมดแล้วเหรอ
เอาก็หมดเมื่อวานห่อเนี่ยก็ใครละเอาแหลมมาห่อนี้เดียวจะหมดคือก็เอาแหลมเชื่อมอืม
อืม
ก็เจ้าของ มันก็หมดแต่กะทิ ที่กล่องใหญ่ กล่องละจังบาทเดี๋ยวไปซื้อหน่อยพอดีเนี่ยพอแล้วหมดแล้วเงินก็ได้เนี่ย
อันนี้มันแก่แล้วเนี่ย
อสมอไหนไอ้แตนอย่าบ่มาเก็บค่าน้ำเดี๋ยวว่ามาเก็บ
คุริโคกาเนะ มันคุริโคกาเนะนะคะ
อร่อยนะเนี่ยเดี๋ยวก็ดูตอนเวลาเชื่อมนะเวลาไปจะกินก็ยังเอากะทิราด
ก็เคยที่ทัดดาวเคยไปรีวิวให้ดูนะคะ
เวลาไปกินยังกะทิราดเอา
ตรงป่าเขานะคะ อันนี้ก็ขุดมานะคะ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ คุริโคกาเนะ อันนี้หัวแบบว่าหัวโตหัวงามมากเลยนะ นะคะ
มันก็ไปต้ม
นั่นไงครับป่าเขาอยู่ข้างบนตรงนั้นนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ